ไป BTS วงเวียนใหญ่นะคะ เราจะไปโรงพยาบาลภูมิพลกันนะคะ เช้านี้ รีวิวจาก BTS วงเวียนใหญ่นะคะ เสียงจะอื้ออึงหน่อยนะคะ เราจะไปซื้อตั๋วนะ BTS BTS
สยาม ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถ โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
วินาทีรีบเร่งนะคะพี่น้อง ต่างคนต่างรีบนะ ดูดูคนเยอะมาก นี่ก็สยามนะคะ เรามาต่อรถที่สยามนะ สยาม คนเยอะมาก มาแล้วมาแล้วรถมาแล้วขึ้นรถขึ้นรถ จากวงเวียนใหญ่มาสยามนะคะ ต่อรถที่สยามไปโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ ไปโรงพยาบาลภูมิพล มีที่นั่งไหมเนาะต้องมีที่นั่งนะคะ เราเดินทางไกลนะ ต้องรีบหาที่นั่งเลย
Attention! Please move inside the train, away from door areas.
หาที่นั่ง
Do not hold on stanchions, on both straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
จะเดินทางใกล้หรือไกลก็สะดวกไปได้ เดินทางกับ BTS สะดวกรวดเร็ว ไม่ว่าจะไปทำงาน นัดเพื่อน กินเที่ยว หรือช้อปปิ้ง แค่กดบัตรและพิมพ์ ก็สะสม point และ Rapid Reward ผูกบัตร Rapid แล้วเดินทางกับ BTS กันนะคะ
ถึงแล้วโรงพยาบาลภูมิพลป้ายหน้านะคะโรงพยาบาลภูมิพล มาถึงโรงพยาบาลคนโล่งเลยนะคะ ทุกคน คนโล่งเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลภูมิพลกันนะคะ เดินทางกี่นาทีนะเมื่อกี้นี้ ดีมาตอน4มาตอน 7:50 นะคะ 7:50 ตอนนี้ก็น่าจะ 8 โมงกว่า น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ รีวิวการเดินทางจากวงเวียนใหญ่ BTS วงเวียนใหญ่มา โรงพยาบาลภูมิพลนะคะทุกคน ถึงแล้วโรงพยาบาลภูมิพลเราจะลงกันนะคะทุกคนเราจะลงกัน ลงแล้วเราก็จะเดินไป
โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ภูมิพลอดุลยเดช Hospital.
หนาวหนาวนะคะทุกคน แอร์เย็นเจี๊ยบ ประตูเปิดทาง นี่ทางนี้นะคะเราก็จะเดินไป ดูว่าเราจะลงทางไหนได้นะ ลงลิฟต์กับเขาดีกว่า เรามาเจอพี่เขาคนหนึ่งนะคะ พี่เขาก็จะไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
ขึ้นรถ ได้ขึ้นไหม
<laughs> ได้เพื่อนเดินทาง
ได้ขึ้นไหมรถไฟ
ขึ้นรถไฟ
เคยไหม
นี่รถไฟนี่เหรอเคยขึ้น
ไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูทางออก ไปโรงพยาบาลชี้มาทางนี้นะ โรงพยาบาล
ออกไม่ได้
ไอ้ดูก่อนค่ะดูก่อน นี่ค่ะเดินทะลุไปนี่เลย ไป ชวนพี่เขา
เอาเก็บ
มาดูเขาใช่ไหม มาเช็คร่างกายใช่ไหมพี่มี30 บาทอยู่ที่ไหน
30 บาท
มีอยู่ที่ไหน ย้ายมาหรือยัง นี่นะคะเราจะไปโรงพยาบาลภูมิพล
เราอยู่ มันย้ายไม่ได้มาอยู่ตรง เคหะบางบัวศรีปทุมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าย้ายจากตรงนู้นมาโรงพยาบาลนี้หรือยังหรือว่าจะมาย้าย
ย้าย
มาถามดูใช่ไหม
มาถามดูเพราะเมื่อก่อนเราเป็นคนที่นี่ไงเราอยู่บางบัวมันก็ต้องขึ้นมาที่นี่ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
แล้วเราไม่ได้ค่อยเข้าโรงพยาบาลไง
เดินเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็พาพี่สาวมาเนี่ย เคยมาแล้วเดินนี่ทะลุเข้าไปนี่เลย เดี๋ยวพี่จะ
พอก่อน ยังเจ็บเข่าที่หกก็ล้มไง
<laughs> ขอเกาะพี่เขาเกาะก่อนนะคะเจ็บเขา นี่เราก็จะไป
หกก็ล้มแล้วไป เพื่อนมันมีที่จอดรถเป็นล็อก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 เนาะ อ่ะ ก็มองแต่เพื่อนมันวิ่งมา10 ปีไม่เจอกัน
เออ
พี่ก้าวมันก็เรียก เราก็แบบ เรียกชื่อมันมองแต่หน้ากันเนาะ
ถึงแล้วนะคะโรงพยาบาล
ไม่ดูพื้นมันก็ไปสะดุดที่จอดรถที่เป็นจุดสั้นๆล้มอึกเลยเข่า
อืม อืม เข่าเลยนี่เลย
เลยโอ้ยเดินไม่ได้เข้าเฝือก นี่หายละ
โอ้ เราอายุเยอะต้องระวัง
หายแล้วก็พยายามฝึกเดินไง
ใช่ อายุเยอะแล้วต้องระวัง
แล้ว